สวัสดีครับ พบกับช่องรถขุดสายซิ่งครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกๆคน วันนี้มาทำการเปลี่ยนฟันครับ ใส่ฟันปีศาจไปเลยนี่ครับเปลี่ยนฟันครับ ช่างเอจัดให้
ให้ยาวๆ
จัดให้ยาวๆครับ ใส่ฟันใหม่ เสริมรอยเขาหน่อย นี่ฟันเก่าครับผม ฟันเก่า นี่ฟันใหม่ บ้านเราหินเยอะ ต้องใช้ฟันปีศาจ
โดยทันตแพทย์เอ
อืม ทันตแพทย์เอครับผม จัดให้ เป็นฟัน เออหาฟัน สองร้อย รุ่นนี้ไม่มีใส่น็อตครับ เชื่อมอย่างเดียว
เอทันตแพทย์
น็อตไม่ต้องใส่ครับ สลักไม่ต้องล็อกเชื่อมอย่างเดียวครับผม เสริมความคมให้เขาหน่อย ฝนตกไม่มีอะไรทำครับ เปลี่ยนฟันเลย ช่างเอจัดให้ฟันปีศาจ ขุดหิน ถ้าเราขยันเปลี่ยนฟันมันก็จะช่วยครับ ช่วงนี้ยุคเศรษฐกิจอย่างนี้ครับ น้ำมันแพงครับผม ถ้าไม่เปลี่ยนฟันก็ ขุดตึงครับ เปลี่ยนฟันนี่ทำให้รถประหยัดน้ำมันขึ้นได้ ตั้งสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม โอ้ผมว่าเกินสิบเปอร์เซ็นต์อีกมั้งขุดง่าย ขายคล่อง ฟันปีศาจ เหล็กเส้น จะได้ทำการเชื่อมแล้วครับผม นี่ครับ กำลังต่อสายเชื่อมอยู่ ตู้พลังห้าร้อย
สายอะไรน่ากลัวเธอ
ดึงออกดึงออก นี่สายน่ากลัวดึงออกก่อนนั่นแหละ ต้องใส่ดอกไอ้มันต้องใส่ดอกเป็นหลอดไฟ
ฮะ
นี่เป็นหลอดไฟนี่
อ๋อ
ผมใส่ไว้
ไม่รวดอ่ะ
หลอดเชื่อม เอล ห้าห้า ฟันปีศาจ
เพชรพอดังต้องพอหรอ
ห้าร้อยแปดสิบ ดูแบตก่อนสิ ถอดแบตยัง อืม ถอดแบตละ ช่างแอร์จัดให้ครับ เปลี่ยนสายฟันปีศาจ เออยาวจัด
ต่อตู้ยัง
โอ้ตู้เชื่อมยังไม่ได้ต่อครับผม ยกแต่คัดเอาขึ้นครับตู้เชื่อมไปรู้ไปไหน <laughs> ตู้เชื่อมยังไม่ได้ต่อนะครับ ยกแต่คัดเอาขึ้นอย่างเดียวเลย
ยังยับ
เดี๋ยวครับเอาไขควงนะครับผม จัด ขึ้นไปเชื่อมครับยกคัดเอาขึ้นครับถามมาต่อตู้เชื่อมก็ยังไม่ได้ต่อครับ ปึ๊บ หึ เสียงอะไรเมื่อกี้
ต่อครับผม
ไฟแรง
ไปได้จริง
หลุดแล้วครับ รถไฟครับ
ไม่มีเข็มครับ เส้นสัมผัส
ไม่มีเข็มครับ เลี้ยวมันพวงมาลัยเลย
ไป
เดี๋ยว นี่แหละต้องบิดบิดไปนู่นหน่อย สวยครับ ตั้งระดับครับถ้าตั้งไม่ถูกนี่ครับขุดไม่เข้าครับผม ขุด
มานี้แหละครับ มาไหนเข็มไร
ขอบคุณทีมงานสมหมายซาวครับผม <laughs> โอ้โหรอบนี้นำรถเฮมาครับ อือ ฝันปีศาจ